The Leader InSight เจาะวิสัยทัศน์ผู้นำ พบผู้นำตัวจริงแถวหน้าของประเทศ โดย จิระห้องสำเริง สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน ปตทแข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน และลดผมร่วงเพิ่มผมหนาดูแลหนังศีรษะกับแชมพูจีวาน คิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
10:09 นะครับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการ The Leader InSight ช่วงนี้มาพบกับคุณปีเตอร์ จอห์นแวนเฮเลน อดีตประธาน หอการค้าต่างประเทศในไทยนะฮะป้ายชื่อไม่ถูกต้องนะฮะรบกวนแก้ด้วย <laughs> ป้ายชื่อที่อยู่ข้างล่างในภาพนะฮะ อดีตประธานหอการค้าต่างประเทศในไทยนะครับ สวัสดีครับคุณปีเตอร์ครับ
สวัสดีครับคุณจีระและผู้ฟังด้วยนะครับทุกท่านเลยนะครับ
ครับเราจะคุยกันเรื่องของ สถานการณ์สงครามชายแดนนะฮะ ในมุมมองของต่างชาติทั้งสื่อต่างชาติทั้งคนต่างชาติในไทยทั้งคนต่างชาติที่อาจจะมาเที่ยวไทยเนี่ย ตอนนี้รู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
ก็สิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจนะฮะว่า คนต่างชาตินะฮะที่จะพูดภาษาไทยไม่ได้ นะฮะไม่ว่าอยู่ที่ไหน ข้อมูลที่เขาจะได้มาก็จะเป็นข้อมูลจากสื่อไม่ว่าเป็นหนังสือพิมพ์
ครับ
ไม่ว่าเป็น ออนไลน์ไม่ว่าเป็นโซเชียลมีเดียหรือเปล่าใช่ไหมผมก็เจอแบบนี้บ่อยมากนะฮะผู้ฟังครับคุณ จีระครับ ผมก็มีเพื่อนต่างชาติเยอะเนาะแล้วก็คุยกันแล้วบอกจะเป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างโน้นผมก็ถามเขาเสมอว่า ข้อมูลอันนี้คุณได้จากที่ไหน โอ้ ผมได้จาก CNN ผมได้จาก Associated Press ผมได้จาก Guardian ผมได้จาก BBC อะไรประมาณนั้นด้วยนะฮะ ใช่ไหมหรือ เขาได้จากเพื่อนที่อยู่ ในวงแบบ ชอบประเทศไทยอยากจะมาเที่ยวประเทศไทยหรืออยู่ประเทศไทยแล้ว นะครับ ถ้าอย่างนั้นข้อมูลที่เขาได้มาและข่าวที่เขาได้มามันไม่ balance นะครับผู้ฟังครับ มันจะ ไม่ได้แปลว่าเราต้องฟังคนไทยอย่างเดียว นะฮะเพราะแล้ว พักหลังนะฮะถ้าเราหมายถึงตั้งแต่เขาชนกันนะฮะตอนนี้ก็จะ เว้ยหลายวันนะถ้าพูดถึงก่อนทรัมป์มาหรืออะไรด้วยนะฮะ ทั้งสองฝั่งก็ แถลงคนละสตอรี่กัน เช่น คนมาเดิน ในพื้นที่ของไทย แล้วก็เจอปัญหา แต่ว่าคนจะถามว่าพื้นที่ของไทยมัน ตีเส้นที่ไหน นะครับอะไรประมาณนั้นด้วยนะครับถึงที่บอกนะครับว่าข้อมูลที่เขาได้มามันอาจจะไม่ balance ด้วย นะครับ คนจะกลัวไหม คนที่อยู่ประเทศไทยนานๆนะ เช่นผมก็แล้วกันนะฮะผมเจอมาหลายอย่างละ เจอที่แย่กว่านี้แต่ในความคิดผมนะฮะ อย่าเข้าใจผิดนะแต่หมายถึงว่าที่ การวุ่นวายเช่นตอนที่มีปัญหาเรื่องเสื้อแดงตอนที่มีปัญหาเรื่องเผาห้างสรรพสินค้าตอนที่ปิดถนนตอนที่มีรถถังบนถนนนะฮะปีแรกนะฮะที่ผมอยู่ประเทศไทยนี้นะฮะก็มีรถถังบนถนนปีแรก ไม่ใช่เดือนแรกนะฮะแต่อยู่ประมาณ 2-3 เดือนเพราะก็ไปทำงานก็ไม่ได้แล้วอะไรเพราะว่าก็มี แบบ เราเจอแบบนี้มันเยอะละนะฮะตอนนี้ถ้าพูดถึงคนต่างชาตินะฮะอย่างผมที่อยู่ประเทศไทยสักพักหนึ่งละ ถ้าเขาไม่ได้อยู่แถวสระแก้วไม่ได้อยู่แถวบุรีรัมย์ไม่ได้อยู่แถวช่องเมฆอะไรอย่างนี้ด้วยเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับคุณจี เขาเห็นแล้วก็ เขากลุ้มใจไหมเขาเสียใจไหมก็เสียใจกลุ้มใจแน่นอนก็ไม่อยากเห็นชาวบ้านไม่ว่าอยู่ฝั่งนี้หรือฝั่งโน้นไม่อยากให้ เห็นชาวบ้าน เดือดร้อน โดยเหตุผลของความคิดของ คนที่มีการ มีอำนาจตัดสินใจว่าจะชนและไม่ชนใช่ไหม ก็ตอนนี้ก็
กลัว
ครับเชิญครับ
กลัว กลัวสถานการณ์การสู้รบนะฮะถ้าเทียบกับ ถ้าคนต่างชาติมองเข้ามาแล้วจะกลัวไหมไม่อยากเข้ามาเที่ยวเมืองไทยไม่อยากแวะเมืองไทยช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยมีผลขนาดนั้นไหมฮะ
เอาอย่างนี้ถ้าพูดถึงคนจะไปเที่ยว นะฮะคนไปเที่ยวก็มีหลายประเภทแต่สองประเภทหลักนะฮะคุณเจลาผู้ฟังครับ อย่างนี้ประเภทที่ อาจจะชอบก็ได้อาจจะนะ น้อยนะน้อยนะฮะแต่อาจจะมีแบบ adventure สุดๆเลยแล้วก็เขาอาจจะอยากไปแถวนั้นเพื่อจะไปดูอาจจะมีบ้างนะครับ แต่ว่า ถ้าเราพูดถึง ท่องเที่ยว ส่วนมากเขาก็อยากจะท่องเที่ยวโดยไม่มีปัญหาอยากจะสนุกสนานอยากจะ enjoy นะฮะไม่อยากจะมีปัญหาไม่อยากจะมีข้อจำกัดว่าเขาควรจะไปไหนไม่ควรไปไหน ยกตัวอย่างนะครับผู้ฟังครับ หลายคนนะฮะญาติผมก็เหมือนกันแหละเคยมาเที่ยวประเทศไทยแล้วก็อยากจะ โดดข้ามชายแดนไปป่าวิหารก็ดีไป นครวัดก็ดีหรืออะไรด้วยฮะ พวกนั้นก็ไม่มาตอนนี้แน่นอน มาไม่ได้อยู่ดีหรือไปที่โน่นก็ไม่ได้อยู่ดีพวกนั้นก็ไม่มาแน่นอน เขาอาจจะคิดว่าไปที่อื่นดีกว่าไหมหรือถ้าเขาอยากจะไป นครวัด ก็อาจจะคิดอ๋อไม่อันตรายอย่างนั้นแล้วก็อาจจะไปเวียดนามก่อน แล้วก็ข้ามชายแดนเข้ากัมพูชาแล้วก็ไป นครวัดได้เขาอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้แต่อาจจะบอกนะมันผมพูดอย่างนี้มัน อาจจะไม่ถูก 100% ถ้าอาจจะบอกไม่มีใครตอนนี้คิด จะไป นครวัดหรือไป อุทยานในแคนโบเดียจากฝั่งประเทศไทยก็แล้วกันนะฮะอาจจะบินไปบ้างแต่ส่วนมากเขาก็จะไม่ไป นะครับ ผมก็ ดูในโซเชียลมีเดีย เมื่อวานมี คนก็โพสต์ในโซเชียลมีเดียใน Facebook ก็แล้วกัน เขาถามว่า Are you afraid คุณกลัวไหมเรื่องสิ่งที่มันเกิดขึ้นชายแดนระหว่างประเทศไทยกัมพูชา แล้วมันมีผลกระทบกับการตัดสินใจของคุณหรือเปล่า นะฮะเขาก็ถามแบบนั้นคนก็ตอบเป็นหลายร้อย แล้วก็คำตอบของเขามันหลายแบบ แต่ว่าสิ่งที่ผมสังเกตนะฮะ หลายๆคนนะฮะ หลายคนเหมือนกันนะฮะที่อาจจะแต่งงานกับผู้หญิงอีสาน หรืออาจจะไม่ได้แต่งกับผู้หญิงอีสานแต่เขามีบ้านแถวนั้น
ครับ
นะฮะบางคนก็พูดอย่างนี้ว่า เคยต้องอพยพละไม่อยากจะต้องอพยพอีกละนะฮะแต่ตอนนี้ก็ เราก็โชว์เขาก็ได้เมสเสจจากรัฐบาลว่าคนที่อยู่บริเวณนี้หรืออยู่แถวนี้หรืออะไร ไม่ควรจะอยู่ควรจะอพยพ
อืม
นะฮะ หรือจะมีคนก็พูดอย่างนี้ด้วยว่าไอ้บ้านผมอยู่แถวนั้นนะฮะ ระหว่าง อยู่แถวที่มีการชนกันนะจากชายแดนก็ประมาณ20 20 30 กิโล นะฮะก็บอก ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะฮะญาติของแฟนผมก็ ทำชีวิตธรรมดาปกติ นะฮะอันนั้นอาจจะคนที่อยู่นานๆอาจจะชินก็ได้อาจจะ ไม่ได้กลัวก็ได้ แต่ที่จะบอกแน่นอนนะฮะว่ามันมีแบบนี้จะมีผลกระทบกับท่องเที่ยวแน่นอน 100% มากหรือน้อยเราไม่สามารถจะ คาดเดาได้ แต่แน่นอนนะถามคุณจีระเอง
เขาไม่รู้เหรอครับว่าประเทศไทยกว้างใหญ่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันอยู่จุดที่ห่างไกลออกไปจากที่ที่เขาจะมาเที่ยวไม่กระทบกันเขามองเห็นภาพนั้นไหม
คนส่วนมากรู้ตอนนี้สมัยนี้คนรู้มากกว่าเมื่อก่อน แต่อาจจะบอกนะฮะยังมีคนอยู่นะ ที่ ไม่รู้ว่า ไทยแลนด์หรือไต้หวันมันคนละประเทศยังมีอยู่ นะครับยังมีคนอยู่คิดว่ามาประเทศไทยนี้ก็ทุกถนนคุณจะเห็นแต่ปลาทุกถนนคุณจะเห็นช้างหรืออะไรก็ยังมีคนคิดอย่างนั้นอยู่ ถึงก็จะไม่รู้ว่ากรุงเทพกับ มุกดาหารมันไกลกันเท่าไหร่กรุงเทพกับช่องเมฆตลาดช่องเมฆหรือกรุงเทพกับ โรงเกลือนะตลาดโรงเกลือนะฮะก็ไม่รู้ว่ามันห่างกัน นะฮะก็อย่างนั้น แต่สิ่งที่ ผมอยากจะโฟกัสเรื่องอันนี้มากกว่าคุณจีระคนจะเชื่ออะไรแล้วก็จะมีข้อมูลอะไร นะครับ เมื่อเช้าผมดู
สื่อต่างประเทศรายงานอย่างถูกต้องไหมในมุมมองของ คุณปีเตอร์เขารายงานอย่างแฟร์ๆทั้งสองฝ่ายไหมหรือเข้าข้างใครป่ะ
ถูกต้องเหรอถูกต้องเหมือนคุณจีระรู้ ข่าวที่มันถูกต้องไหมผมก็ไม่รู้ฟัง มีโซเชียลมีเดียของทหารไทยที่ออกทุกวัน แล้วก็ด่า มันผมคิดว่าไม่ถูกนะครับแต่ก็ด่ากัมพูชาเขาก็ด่ารัฐบาลกัมพูชาเขาก็ด่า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 ทุกวัน ถ้าเป็นทหารของเราเขาก็ทำโซเชียลมีเดียเพื่อจะ สร้างความคิดในคนที่อ่านนั้นใช่ไหมแต่ว่า ฮุนเซนก็ทำเหมือนกัน ก็ทุกวันเขาก็ลงโซเชียลมีเดียว่าประเทศไทยเป็นเลวร้ายคนประเทศไทยเป็นคนที่หรือเป็นประเทศที่เริ่มก่อนอะไรนี้ด้วย พวกนี้ที่เป็นผู้นำหรือที่เป็นหน่วยใหญ่ๆก็ไม่ควรทำแบบนั้นเขาควรจะทำเป็นแบบ factual แต่ว่า fact ความจริง คืออะไรเขาก็ไม่แน่ใจถามคุณจีระ เพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่คนพูดถึงเยอะมากเลยนะใครยิงก่อน คุณจีระอยู่รู้ไหม 100% รู้ไหม ผู้ฟังรู้ไหม 100% จะมีผู้ฟังบ้างที่จะบอกรู้เพราะว่าคนมาบอกเราอย่างนี้รู้อาจจะมีบ้างนะฮะที่อยู่ที่นั่นที่ เห็น โดยสายตาตัวเองหูตัวเอง นะฮะแต่ว่าเราไม่รู้ความจริง ขนาดที่บอกนะฮะที่เขาพูดเรื่องแลนด์ไมน์ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรที่เขาบอกอยู่ฝั่งไทย แต่เขาใช้เส้นไหนชายแดนเส้นไหนที่เขาบอกมันอยู่ฝั่งไทยเพราะว่าก็ทะเลาะกันเรื่องนี้เป็นร้อยปีละ นะฮะว่าแถวแถวที่บอกพระวิหารนั้นที่ถ้าเราดูแผนที่นะฮะแผนที่มันดูประหลาดแปลก แต่ว่าแถวนั้นที่มีปัญหาเยอะพอสมควรหรือที่รัฐบาลของเราหรือผู้นำของเราบอกว่าโอ้เราต้อง defend พื้นที่ของเราทุกตารางวาอะไรด้วยแต่ทะเลาะกันเป็นร้อยปีนะฮะว่ามันอันนั้นเป็นพื้นที่ของใครคุณจีระรู้ไหม 100% ว่ามันเท่าไหร่มันที่ไหนมันของใคร
มัน
นะฮะ
ต้องเจรจากัน นะไม่มีทางอื่นเหรอฮะ
ก็ต้องเจรจากันนะฮะแต่ว่า ผมมีความหวังผมก็อยากให้เขาเจรจากันเป็นแบบแฟร์แบบเปิดอกเปิดข้อมูลจริงๆอะไรด้วย แต่เขาไม่ทำนะครับคุณจิระเราผมคิดว่าเขาจะไม่ทำตอนที่เขาไปศาลโลกตอนนั้นคุยเรื่องชายแดน นะฮะ ก็ Cambodia ถ้าพูดถึงเขาก็ชนะเพราะว่าอะไรแต่ถ้าฟังคนไทยคนไทยจะบอกว่าอ๋อเพราะว่าศาลโลกมัน favor มันมีอคติหรือจะพูดว่าโอ้ตอนนั้นกัมพูชาก็เอาข้อมูลเท็จไม่ใช่ข้อมูลจริง หรือจะมีคนพูดว่าประเทศไทยตอนที่ไปก็เตรียมตัวไม่พอแล้วข้อมูลไม่พอถึงเขาก็แพ้ไม่ชนะในศาลโลกนั้น ด้วยอันนั้นมัน100 กว่าปีแล้วก็ นะ ทศวรรษนี้ใหม่เลยนะ ก็ยังทะเลาะกันอยู่ว่ามันอยู่ที่ไหนถึงก็ถ้าอย่างนั้น ก็มันไม่จบอีก100 ปีก็ยังทะเลาะกันอยู่นะฮะคุณจิระผู้ฟังครับ จะเจรจายังไงจะเจรจาได้ไหม ก็ไม่รู้ที่ มีเซ็น agreement เรื่อง จะหยุด แล้วก็จะทำนี้จะทำอันนั้นตอนที่โดนัลด์ทรัมป์มา ก็เซ็นไปแล้วก็เหมือนที่จะ เคารพคำพูดในห้องนั้น แต่ออกจากห้องนั้นไม่เคารพคำพูด Cambodia กัมพูชาเขาก็เอารถถังมาเพิ่มเขาเอา กำลังทหารเพิ่มที่ชายแดนประเทศไทยไม่คืน18 นาย18 คนที่เขารับปากว่าก็จะคืนกลับไปที่ทั้งสองฝั่งก็ ไม่เคารพคำพูดในห้องนั้น ถึงผม ไม่มั่นใจเลยนะฮะว่าคุณจิระผู้ฟังครับว่าถ้าเขานั่งกันอีกนั่งเป็น จริงเป็นจัง จะมีบุคคลที่3บุคคลที่4ที่5อยู่ในนั้นด้วย independent ที่อยู่ในนั้นด้วยเพื่อจะ มันต้องมีการตัดสินทั้งสองฝั่งว่าโอเคอันนี้พอแล้วนะฮะและอันนี้เคารพ ความคิด ความรู้สึก ความเห็น
นักลงทุนจะคิดเยอะไหมเรื่องนี้
ก็นักลงทุนก็คิดแน่นอนนะครับคุณจิระผู้ฟังครับนักลงทุนหรือ นักลงทุนหรือนักธุรกิจที่จะมาทำธุรกิจในประเทศไทยนี้ ก็แต่ละ sector อาจจะไม่เหมือนกันนะฮะแต่ว่า ก็ต้องคิดแน่นอนนะครับประเทศณวันนี้ในประเทศไทยก็มีวิกฤตอีกวิกฤตหนึ่ง ฟังข่าวดูข่าวคุณแค่ search Google ก็ได้ Bing ก็ได้ DuckDuckGo ก็ได้คุณแค่ search ว่า Thailand Cambodia ข่าวที่ขึ้นมา สงคราม ชนกันยิงกันตาย10 คน อพยพเกือบจะ400,000 คนอะไรอันนั้นข่าวที่จะเห็นนะครับผู้ฟังครับคุณจิระครับ ความ ความเชื่อมั่น ความมั่นใจมันสิ่งที่มัน สำคัญมากๆสำหรับนักลงทุน การนิ่งไม่ว่าเรื่องนโยบายหรือเรื่องโซเชียลหรือเรื่อง สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันสำคัญมากๆเลยนะ ผมก็ พูดได้ผมไม่มีเลขในใจไม่มีเลขในสมองแต่พูดได้นะฮะอย่างนี้มีผลกระทบกับการลงทุนแน่นอนมากเท่าไหร่ก็ไม่รู้ นะฮะ แต่ว่าเราเพิ่งจะมีวิ
ก็อาจจะมั่นใจนะครับว่า ก็กำลัง ศักยภาพทหารของเราของไทยเรามีมากพอที่จะปกป้องไม่ต้องห่วงมั่นใจได้ไหม
คิดอย่างนั้นก็ดีหลายคนก็พูดเหมือนกันโอ้ Cambodia นะกัมพูชาก็ไม่มี fighter jet
อืม
ประเทศไทยมีหลายหลายลำ แต่นะฮะอ๋อประเทศไทยกับ Cambodia กัมพูชาถ้าพูดถึงรถถังก็พอๆกันกัมพูชามีมากกว่าเราก็ประมาณ10คันอะไรประมาณนั้นกำลังทหาร นะฮะคนที่เป็นทหารไม่ว่าเป็น Air Force Navy อะไรก็แล้วแต่นะฮะโอเคของเรามีมากกว่า แต่เขาไม่อยากเห็นแบบนั้น คุณจีระเขาไม่ได้คิดว่าโอ้เราก็จะมาทำธุรกิจที่ประเทศไทยแล้วก็กำลังทหารก็จะป้องกันเราก็ไม่อยากคิดแบบนั้น ก็อยากจะมีความเงียบความสงบระหว่างสองประเทศมากกว่า ด้วยแล้วก็วิกฤตถ้าเราย้อนไป2 อาทิตย์ที่แล้วก็มีวิกฤตภาคใต้ก็น้ำท่วม ถ้าเราย้อนไปไม่กี่ปี นะฮะแล้วก็มีวิกฤตเสื้อแดงเสื้อฟ้าเสื้อเหลืองอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราย้อนไปไม่กี่ปีแล้วก็มีรัฐประหารในประเทศไทยนี้นะฮะ ประเทศไทย ในความคิดของคนต่างชาตินะฮะผู้ฟังครับประเทศไทยเป็นประเทศ น่าไปน่าเที่ยว แต่สถานการณ์ ประเทศมันไม่นิ่ง นะฮะการเมืองก็เปลี่ยนรัฐมนตรีเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีมันกี่สิบครั้งอะไรๆด้วยประเทศไทยมันไม่นิ่งนะฮะผู้ฟังครับอย่างนั้นนะถ้าเรามองว่าทำไม ถ้าเรามองเศรษฐกิจตอนนี้ ธุรกิจตอนนี้ประเทศไทยมันห่าง มาเลเซียเมื่อก่อนเราก็สู้มาเลเซียทุกอย่างตอนนี้เราก็สู้มาเลเซียไม่ได้เมื่อก่อนนะฮะโอ้เราเหนือกว่าเวียดนามตั้งเยอะแยะมากมาย แต่พักหลังเวียดนามมีคนมาลงทุนมากกว่าประเทศไทย4 เท่านะครับคุณจีระ คนจากยุโรปคนจากญี่ปุ่นคนจากจีนคนจากอเมริกาคนจากทั่วโลก ไปลงทุน FDI ที่เข้าเวียดนามมัน4 เท่าของประเทศไทยนี้ไม่เคยเป็นแบบนั้นแต่ 3-4 ปีที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนั้นนะครับคุณจีระเราก็ต้องมองตัวเองแล้วก็ต้องมองสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราเอ๊ะทำไมตอนนี้คนอยากจะมาลงทุนในประเทศอื่นไม่ใช่ประเทศไทยละ
อืม
จริง นะฮะทำไม เรา หมายถึงรัฐบาลหมายถึง ทหารของเราก็ดี หรือชาวบ้านทั่วๆไปทำไมไม่คิดอย่างนั้น เราก็พอฟังนะฮะถ้าเราฟังข่าวไทยนะฮะโอ้ตอนนี้ ก็ได้เห็นหลายหลายข่าวนะฮะมันมี bias เยอะเลยโอ้เรามีกำลังทหารเยอะแยะเราไปจัดการไปเฮ้อะโอ้เราไปจัดการง่ายๆอะกัมพูชาเขาก็มองว่าเป็นประเทศด้อยกว่าเรา ใช่ไหมก็คนกัมพูชาเขาก็ฟังหมดเลยนะก็ไม่ชอบ ฟังแบบนั้นแต่ผมก็รู้ <laughs> คุณแซนก็บอกว่าโอ้เรามีกำลังทหารเยอะประเทศไทยสู้เราไม่ได้ไม่ต้องกลัวอะไร ทำไมมันก็ต้องพูดอย่างนั้น ทั้งสองฝั่งก็ต้องพูดอย่างนั้นทำไม ไม่พูดกันว่าเออเราต้องหาวิธีการที่มันให้มันเงียบสงบให้ชาวบ้านอยู่แถวนั้นเลียมชายแดนฝั่ง
มีคนบอกว่าขจัดที่ต้นตอเลยดีไหมก็คือตัวผู้นำของเขาอะซึ่งเป็นตัวปัญหามันจะทำให้สถานการณ์จบลงได้
ผู้นำของเขาและผู้นำของเราหรือทั้งสองฝั่งอะฮะ
ของเขาเรามองของเขา
เออก็ใช่สิผมก็อยู่ประเทศไทยผมก็มาฝั่งของเราผมเชื่อของเรามากกว่าเพราะเราใหญ่กว่าเขาก็เยอะใช่ไหมสื่อมวลชนแล้วก็มี ช่องข่าวเยอะมากกว่าเขาตั้งเยอะและก็ต้องเชื่อระดับหนึ่งว่าเอ้เราไม่ได้ผิดเขาผิดมากกว่าเราเพราะเราก็รักประเทศไทย
ครับ
แต่ว่าแฟกต์ ก็เราไม่รู้ผมถามผู้ฟัง100 ล้านคนที่ฟังอยู่แล้วคุณจิระที่อยู่กล้องฝั่งโน้นนะครับว่ามัน แฟกต์คืออะไรนะวันนี้เราไม่รู้
คือ สื่อต่างประเทศรายงานแฟร์หรือยังฮะ เท่าที่สแกน
ผมเห็นว่าเป็น balance
balance
ผมก็เห็นว่า balance เกือบทุกสื่อนะครับบอกว่า ข้อเท็จจริงไม่รู้
อืม
เกือบทุกสื่อใหญ่ๆนะฮะที่ผมอ่านเมื่อเช้าประมาณ10เลยนะฮะข้อเท็จจริงเพราะว่าเมื่อวานมีคนพูดกับผมว่าอ๋อสื่อทางประเทศมันไม่แฟร์เลยบอกว่าเราเป็นคนที่เริ่มก่อนอะไรนี้ด้วยไม่จริงนะไม่แฟร์ผมไม่เห็นนะฮะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเราอยากจะเห็นแบบนั้นเราอยากจะ search แล้วก็หาสื่อที่จะบอกว่าโอ้ประเทศไทย มันเสียหรือ Cambodia เริ่มก่อนเราก็อาจจะเห็นได้หรืออาจจะเห็นตรงข้ามก็ได้แต่ผมก็ดูใหญ่ๆนะก็ balance ก็ fair นะในความคิดผมนะครับ
งั้นก็ ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้นะแต่ว่าอยากจะให้เหตุการณ์ยุติลง ด้วย ประการใดก็ตามด้วยความเรียบร้อยนะความเชื่อมั่นกลับมา
เออใช่ ครับใช่ครับคุณจีแล้วครับอย่างนั้นก็ขอให้มันจบจบให้มันจบแบบเงียบสงบนะฮะมี เนาะ
นะเดี๋ยวคอยดูกันนะฮะเดี๋ยวคงจะอีกสัก หลายวันหน่อยนะวันนี้ขอบคุณนะครับคุณเจอครับ
ใช่ครับ โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
The Leader InSight เจาะวิสัยทัศน์ผู้นำ พบผู้นำตัวจริงแถวหน้าของประเทศ โดย จิระห้องสำเริง